สวัสดีครับ วันนี้เป็นวิดีโอที่จะบันทึก เพื่อทดสอบการทำงานของ Ultraformer 3 ที่ได้จาก เซลล์พี่หนูเล็กนะครับ อันนี้จะเป็นอะคริลิกกระจกนะครับ มีความหนาประมาณ 3.5 มิลนะครับ 4.2 มิลลิเมตรจาก เวเนียคาลิเปอร์นะครับ ก็จะทดสอบโดยการใช้ ตอนนี้ปัญหาคือหัว 1.5 กับหัว 3 มันไม่มีพลังงาน หัว 2 ยังยิงออกแรงอยู่ 4.5 ก็ยังได้อยู่ ผมจะลองใช้หัว 2 นะครับ เป็นตัวยิงทดสอบก่อนนะครับ โดยที่ช็อตผมใช้ไป คือมันมาเต็ม 20,000 เนาะ เราทดสอบไปตอนนี้เหลืออยู่ทั้งหมด 19,751 สำหรับตลับ 2 นะครับ ซึ่ง ไม่ได้ใช้เลยเป็นการทดสอบหมดเลยนะครับ ก็ ผมก็จะปรับพลังงานไป ที่ 0.5 จูลนะครับ แล้วก็สตาร์ทนี่คือหัว 2 นะครับ ถ้าเรายิงโดยใช้เจลนะครับ ลงที่ปลาย HIFU แล้วเนี่ย เราก็จะพบว่า มันมีการส่งพลังงานอยู่ ระดับนี้ อันนี้ไม่มีอะคริลิกนะครับ ผมจะยิงตรงนี้ ได้ยินเสียง พลังงานส่งไปที่อะคริลิกแล้วมัน crack ไหมครับ ฟังเสียงดีๆนะครับ อันนี้คือเสียงของพลังงาน แล้วเราก็จะพบว่าโอเค แต่พลังงานก็ส่งมาแค่จุดเดียว ก็ถือว่าพลังงานยังออกอยู่นะครับ แต่ก็ ไม่ได้ออกเป็นเส้นเท่าที่ควรจะเป็น เพราะจริงๆแล้ว มันควรจะเป็นลาย ต่อกัน แต่ก็ออกมาแค่จุดเดียวนะครับ แต่ว่ายังออกอยู่หัว2ถือว่าออก เราจะมาลองหัวที่ น่าจะมี defect จากโรงงานนะครับ คือหัว3ไม่ใช่หัว 1.5 มิลนะครับ แล้วหัว3 1.5 มิลเนี่ย เราใช้ มันยังเหลือตลับอยู่ถึง 19,557 นะครับเขาสรุปว่าเป็นการ test หมดเลยนะครับ วันนี้ก็จะมายิงกับอะคริลิกตัวเดิม อันนี้หนาจากคาลิเปอร์เนี่ยนะครับทวนอีกหนึ่งรอบนะครับเนาะ คาลิเปอร์ที่หนาทั้งหมด จากเวเนียเนี่ยหนา 4.2 มิลนะครับ ยังไงก็แล้วแต่มัน ไออะคริลิกเนี่ยมัน หัว 1.5 เนี่ยมันอยู่ใน range ที่จะต้องเจออยู่แล้วล่ะนะครับ เมื่อกี้หัว 2 ยังเจอมา 2 dot พลังงานนะครับ ยิง 1.5 ไปแล้วปุ๊บอะไร ผมจะทาบนะมีเจลวางนะ พลังงาน 0.2 นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีเสียง crack ของพลังงาน ก็จะ pause ไว้แล้วก็จะเพิ่มมาที่ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ maximum เลย เพราะว่า 0.2 มันไม่มีไปมันไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ จะเริ่มแล้วนะครับ หัว 1.5 นี้ไม่ขึ้นพลังงานเท่าหัว 2 นะครับ อันนี้ 2 จุดนี้คือเกิดจากหัว 2 นะครับ เอาละผมจะยิงหัว 1.5 นะครับ ทาบเจลนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะขอยิงอีกหนึ่งลายนะครับ เพื่อเป็นการ test ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เช็ดนะครับ ก็อันนี้เป็นการทดสอบง่ายๆ อาจจะมีอะไรผิดพลาด แต่ว่าจากหัว 2 ที่ขึ้นพลังงาน นี่หัวนี้ 1.5 จูลนะครับ พลังงานไม่ขึ้น crack เลย แต่ว่าหัว 2 เนี่ยแค่ 0.5 จูลก็ขึ้น crack แล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น defect จากโรงงานนะครับ ขออนุญาตเช็ดหัว 2เช็ดแล้วนะครับนะ ต่อไปจะเปลี่ยนเป็นหัว 3อะคริลิกนี่หนา 4.2 มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องขึ้น เพราะว่าความลึกมันได้อยู่ ส่วนหัว 2 ยังทำงานอยู่นะครับ แล้วก็วางเครื่องที่วัสดุนิ่มตลอดไม่มีกระแทกเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูหัว 3 กัน หัว 3 เนี่ย เราอยากให้ดูนะครับว่าเราไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ มีตลับช็อตถึง 19,584 ตลับนะครับ ที่หัว 3 มิลลิเมตร ส่วนคาลิเปอร์เนี้ยวัดได้หนา 4.2 มิลลิเมตรนะครับ หัว 2 มัน crack นะครับ ยัง crack พลังงาน ยังส่งพลังงานได้อยู่ จะทำการทดลองยิงนะครับ ที่หัว 3 มิลนะครับ วางเจล พลังงานตอนที่ starter อยู่ที่ 0.5 จูลนะครับ ยิงแล้วนะครับ 0.5 จูลนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมจะปรับพลังงานไปที่ maximum ที่ 0.5 จูล แล้วก็จะเติมเจลไปอีกนิดนึงเพื่อความชัวร์นะครับ จะยิงนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ จะขอยิงครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับ เอาล่ะ ก็ขออนุญาตเช็ดทิชชู่ก่อน เพื่อจะได้ดู surface ว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จริงๆนะครับ เนี่ยนะฮะ เช็ดแบบเกลี้ยงๆเลย โอเค ไม่มีนะครับ ส่วน 2 จุดนี้คือ 2 จุดที่เกิดจากหัว 2 มิล แต่ก็เป็นพลังงานแค่ single dot นะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันน่าจะมาเป็นลายมากกว่านี้ ก็วันนี้คิดว่าน่าจะพอละนะครับสำหรับการ test เดี๋ยวยังไงก็อาจจะเป็นการส่งหัวไปเช็คทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> เพื่อความชัวร์นะครับ จะได้มั่นใจด้วยกัน โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมาก